สวัสดีนะคะเพื่อนๆ บีมาเดินออกกำลังกายนะคะ เพื่อนเดินมาจากทางนู้นนะคะ เดินขึ้นมาอ้อมมานี่ จะมาภูเขากระเทียมนะคะเพื่อนพอดีเขียวไปหมดเลยนะเพื่อนเนาะ พอดีพี่ปอให้บีบีถ่ายรูปนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปให้พี่ปอนะคะเจอคำสั่งมานะคะเพื่อนเนาะเจอโจทย์มาเจอโจทย์มา ก็เลยเดินออกกำลังกายนะคะ เพื่อนไม่ต้องเห็นบีหรอกเนาะ งามไหมเขียว เดี๋ยวบีจะเดินไป เดี๋ยวหาเนี่ยถึงแล้วแหละเพื่อนๆเนาะมันก็ทั้งป่านี่แหละเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมต้นไม้มันก็จะแบบเป็นใบ ตอนนี้ใบไม้มันสวยนะเพื่อนมันเป็นสีเขียวอ่อน เริ่มรกแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเดินไปนะคะ เดินไปด้วยกันนะจ๊ะสะเทือนไหมหาทางเข้าก่อนนะคะเพื่อนมันจะมีทางเข้าอยู่ทางนู้นพอดีพี่ปอให้โจทย์มานะเอ๊ะโจทย์มาจากอุบลนะคะอุบลราชธานีนะคะบอกให้บีบีอะถ่ายรูปมาสิเนี่ยให้แดดส่องกระทบแล้วก็ถ่าย เอ๊ยยังไงไม่รู้นะคะเพื่อนบีก็ไม่ใช่ photography นะคะเพื่อนนะก็เดี๋ยวจะมั่วเอานะคะแล้วก็ถ่ายอะไรวะลืมละพี่ปออะไรวะถ่ายให้มันเขาเรียกอะไรอ่ะเห็นไหมเพื่อนเขามาตัดแล้วเดินสบายนะคะตัดหญ้าให้บีถ่ายเขาเรียกอะไรอ่ะถ่ายมันใกล้ๆแล้วก็เอาข้างหลังเบลอเพื่อนๆเห็นไหมมองไปเห็นไหมเห็นสีขาวๆไหมจ๊ะนู่นนะเพื่อนจะเห็นสีขาวๆนั่นนะเพื่อนอันนั้นคือกระเทียมนะเพื่อนดอกกระเทียมนะเห็นไหมงามอลึงชื่อเดี๋ยวบีจะมุดเข้าไปบีจะหาทางขึ้นนะคะเพื่อนทางที่พรานเขาเดินขึ้นเดินลงมันก็จะไม่ค่อยรกนะคะใบไม้สีเขียวอ่อนบีชอบมากเลยสีเขียวอ่อนนะนั่นเห็นไหมเห็นไหมแอบเห็นไหมจ้าดอกกระเทียมงามมากเลยอะทุ่งกระเทียมเด้อทุ่งกระเทียมเด้อนี่ถ้าดอกลาเวนเดอร์นี่จะกลิ้งเลยนะเพื่อนนะใส่ชุดเซ็กซี่มากลิ้งมากลิ้งนะขาวหมดแล้วเพื่อนวันนั้นบีบีมามันยังไม่ขาวเพื่อนเห็นไหมไม่ซูมนะไม่ซูมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปมุมนู้นนี่ไงนี่ไงอ้วนนะคะเพื่อนอ้วนก็เลยแบบไม่อยากนั่งอยู่บ้านนะคะทุกที่ฝนตกทุกวันนะคะเพื่อนว้าวเห็นไหม โอ้โห สุดยอดมากอะ ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะนะคะ ขาวจั๊วะ สวยมาก ข้างบนมันต้องอลังการนะแน่นอนอะ สะเทือนก็ช่างนะเพื่อนนะ บีไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะจ๊ะ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม กรี๊ด ว้าว โอ้ สวยมากเลยอะ เดี๋ยวมุดสิ มุดสิ มุดไปดูนิดนึงสิ โอ้โห แม่ คุณแม่ คุณพระ เพื่อน นู่นไง นู่นไง งามไหมเพื่อน สงสัยจะแบบนั้นมั้ง แดดสาดส่องมาใช่ไหม ให้เราถ่ายรูปใช่ไหมเพื่อน นี่โจทย์ก็ยากเกิน นี่นี่นี่เพื่อนเห็นไหม เห็นต้นสะเดาไหมเพื่อน สะเดาฝรั่งนะคะ เดี๋ยวมาเก็บนะคะ เดี๋ยวให้วันอาทิตย์ป้าจะมานะ ป้าดาจะมาหา บีบีไม่กินนะคะเพื่อน ไม่กิน ขม ขมปี๋เลย บีชิมนั่นแหละ แต่ว่าบีไม่กินนะคะเพื่อน ขมมากเลยนี่ นี่เขาเรียกต้นสะเดานะ สะเดาฝรั่ง ต้นมันก็จะเกลี้ยงๆอย่างนี้นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเก็บกินนะนี่ แบบเนี้ย ไปหาทางเดินดีกว่า เวลาที่บีบีเก็บ เพื่อนๆพี่ๆเขาเก็บนะคะ ต้นอันเนี้ยมันมีคู่แฝดนะคะ เพื่อนก็ถ้าเข้าป่าก็ โอ้ย อลังการมากอะ นู่นน่ะ นู่นน่ะ โอ้ สุดยอดอะ แม่ เสียดายที่เป็นดอกกระเทียมนะ แม่เอ้ย ถ้าดอกอื่นนะ นอนกลิ้งอะ นอนกลิ้งอะ หลังบ้านบีบีเพื่อน เดินมาก็ถึงละ เดินออกกำลังกายทุกวัน โอ้โห มองไปแบบสุดยอดมากเลยอะ มองไป เพื่อนเห็นกับบีบีไหม เนี่ยขาวๆแล้วน่ะ ใบไม้ก็สุดแสนจะอลังการนะ โอ้ย ตำแยก็เยอะเหลือเกิน ไม่หมดนะ ตำแย ตำแยฝรั่ง ทุกอย่างต้องเป็นฝรั่งหมด กินได้นะคะ เพื่อนๆกินได้เนาะ ฝรั่งเขาเอาไปทำน้ำชา เอ๊ะ ทางเข้าอยู่ไหนฮะ ทางเข้าอยู่ไหนอะ ทางที่บีบีเคยเข้าอะ ชอบมากเลยสีเขียวอ่อนอะ เหมือนต้นไม้ใส่กระโปรงไหมเพื่อนเนาะ เอ๊ะ ทางเข้าอยู่ไหนอะ เออ นี่ไง ตรงนี้ไง นี่ไง ทางเข้า เห็นไหมเพื่อนทางเข้านี่ มันจะมีที่แบบที่พรานเขาเข้า เดินไปเลย สุดยอดมาก ไม่น่ากลัวนะคะ อันนี้เป็นภูเขาของเพื่อนบีบีนะคะ มันมีภูเขาของหลวงกับของส่วนตัวนะเพื่อน นี่ ให้เพื่อนดูป่า สุดสวยคนหนึ่ง เดินหลงในดงกระเทียม นั่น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 เห็นแล้วไหม กรี๊ด กรี๊ดคนเดียวได้ไหม โอ้โห สุดยอดมาก เดินสิ เดินสิ โอ้โห ตอนนี้ก็ไม่มีใครกินแล้วนะคะเพื่อน มันแก่แล้วเนาะ ถ้าจะกินก็ต้องเลือกเอา เพราะว่ามันบานหมดแล้วนะ กรี๊ด นี่ โหเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมเห็นไหม วันนั้นบีบีมา มันยังบานไม่หมดนะ ทางนี้บานหมดแล้ว ยังไงเนาะ ถ่ายรูปดิ ให้ลูกพี่ <laughs> ให้ลูกพี่พอ <laughs> ให้ใครถ่ายไม่ถ่ายให้บีบีอ่ะ โอ้ มีใครอยู่ไหมคะ อุ๊ย เพื่อนงามไหมจ๊ะ โอ้โห งามมากอะ อุ๊ย สุดยอดมากอะ แหม เสียดายที่เป็นดอกกระเทียมนะ งามมากเลย งามไหมเพื่อน เนี่ยเพื่อนคิดดูนะ มันมีเม็ดใช่ไหม เม็ดมันร่วงอะ คิดดูมันจะออกขนาดไหนเพื่อน ให้บีบีขุดไปเถอะ อย่ามาดราม่าบีขุดนะคะเพื่อนนะ เนี่ยเป็นไง แบบนี้หรือเปล่า แดดส่องมาอย่างเงี้ยเหรอ แหม งามมากเลยอะ เดินไปอีก เดินไปอีก แหม สุดยอด งามมากเลย โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้ามากเลยอะ เป็นไงเพื่อน ไอ้ยะ สุดยอดฮะ เดี๋ยวดิ ดูดิ ดูดิ เอ๊ะ ไม่มียุงนะ ยุงมันไม่ชอบกระเทียมหรือไง ถ่ายรูปให้พี่ปอก่อน ตรงนี้เหรอ เอามุมนี้ มุมนี้ ชัวร์ เอาอย่างนี้ อย่างนี้หรือเปล่า ถ่ายรูปให้พี่ปอหน่อย ชัวร์ <laughs> เดี๋ยวก็ส่งไปไม่ได้เรื่องเลย บีไปถ่ายมาใหม่ดิ เออ เขาแบบ นี่เห็นแล้วที่แดดสาด เพื่อนๆจะให้แดดมันสาดยังไงเนี่ย ต้นไม้มันโดนฝนนะเพื่อนๆ ฝนตกทุกวัน อึมครึมทุกวันน่ะ ใบไม้มันก็ออกเร็วมากนะ มันไม่ได้เป็นโล่งๆเหมือนตอนที่บีบีมาเก็บนะเพื่อนๆเนาะ เห็นไหม ใบไม้มันออก มันก็ไม่ค่อยมีแดดแล้ว นี่ตรงนี้มีแดด เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอเสร็จจะไปถ่ายแดด แดดอย่าเพิ่งหายนะจ๊ะ ให้ฉันถ่ายรูปก่อนนะ อุ้ย งามมากมาย สุดยอดอ่ะ เอามุมนี้ เอามุมนี้ ถ่ายรูปดิ ช่วย มุมนี้ได้กระท่อมด้วย นี่มันมืดไปอีก อุ้ย เลิศมากอ่ะ สุดยอดอะ อุ๊ย เพื่อนเป็นยังไงจ๊ะ ว้าว งามเหลือเกิน งามมากเลยอะ แต่ไม่มีเห็ดน่ะ เออ อะไรก็ได้อะ แต่ไม่มีเห็ดอะเพื่อน หรือเปล่าไม่รู้นะ มีแต่เห็ดผึ้งแบบเบบี้อะเพื่อน ไม่ได้เหมือนบ้านเจนะ โอ้โห งามมากเลยอะ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ สุดยอดอะ เดี๋ยวจะถ่ายลงไปข้างล่าง มันจะอลังการมากเลย สวยไหมเพื่อน งามไหมจ๊ะ งามไหม นี่นี่นี่ แบบนี้ แบบนี้เหรอพี่ปอจ๋า สวยไหมเพื่อน งามเหลือเกิน สวยจังเลยอะ โอ้โห อยากนอนมากเลยอะ เดี๋ยวนั่งถ่ายเซลฟี่สิ อุ้ย งามมากเลยอะ เพื่อนๆไม่ต้องถามนะว่ากลิ่นมันเป็นยังไง กลิ่นมันก็กระเทียมไงเพื่อน ดอกกระเทียมมันก็ดอกกระเทียมไงจ๊ะ มันก็เป็นจังซี่นี่ มันเป็นจังซี่ เห็นไหมนี่ เป็นอย่างนี้ อ้อ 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 พอแล้วเพื่อน เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วจะออกไปแล้วนะคะ อยู่ในป่าคนเดียวนะ แล้วก็จะเดินต่อ งามไหมเพื่อน งามอลึงชึงมากเลยอะ สุดยอดนะ นี่ ใบไม้ก็เขียวเร็วมากเลยนะเพื่อนนะ ไปแล้วนะคะเพื่อนจ๋า ขอบคุณนะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจน้องบีนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ไปจริงๆแล้วนะคะ เราจะจบอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้นะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ